What's up YouTube จันก็ได้รับ beta Valorant patch ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อย วันนี้จันก็จะพาไปดูปืนใหม่ในเกมว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง แล้วตอนยิงจะรู้สึกยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม อันนี้นะผมก็จะเป็น patch beta episode 8 Act 1ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับผมซึ่งมีชื่อว่า Defiance นั่นเองนะครับก็นี้ก็จะเป็นหน้าตา Home Screen ซึ่งจะรู้สึกว่าเฮ้ย เท่เนาะ Omen Sova Cypher สามคู่หูประชนภัยกัน ทำมาได้สวยจะรู้สึกว่าเออ cinematic เท่ดี แต่อันนี้เฉยๆ ไปดู Battle Pass กันก่อนเลยแล้วกันว่า Battle Pass patch หน้าเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมก็เริ่มจากคลาสสิกกันก่อนเลยเนาะ ก็ธรรมดาไม่มีอะไรมาก กีตาร์ Leader Point เฮ้ยแต่ว่าอันนี้เท่นะ banner นี้เท่ดี Shorty skin อันนี้เท่มาก Guard Rail อันนี้ครับผมเซตนี้คือจะว่าสวยมากใน Battle Pass รอบนี้นะ ใครที่เป็น main Omen มีอันนี้ให้ อันนี้เป็น title ชื่อ Scattered สติกเกอร์สติกเกอร์ โอ้ยอันนี้น่ารัก เฮ้ยแต่ว่าอันนี้น่ารักดี ตะมุกตะมีดี อันนี้ไม่ อันนี้ ไม่ค่อย big fan เท่าไหร่ บัดดี้เฮ้ย อันนี้เท่ อันนี้เท่ เฮ้ย อันนี้น่ารัก Chamber Daddy เงินประชาชน อันนี้โอเค อันนี้สวย อันนี้ title no show เฮ้ย อันนี้เท่ดีว่ะ Spectre Cypher main banner อันนี้ให้ Did you drop this? <laughs> อันนี้น่ารักดี โอเค เอออันนี้ not bad นะ แต่เหมือนคิดอะไรไม่ออกแล้วเอาเลยเอาหัวใจมาติดกัน อันนี้น่ารัก เอ เอ อืม เหมือนว่ารอบนี้จะไม่โอ้ยอันนี้เท่ อันนี้เท่ แต่รอบนี้ อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก โอเค การจะพูดว่ารอบนี้จะไม่ค่อยมีอะไร แต่อันนี้ก็น่ารักนะ อ่าฮะ อุ้ยเฮียไอโซ เท่สัตว์ น้องไข่ดาว เฮ้ย เฮ้ย โงกุล what the fuck ดราก้อนบอลเหรอเฮียอะไรเนี่ย โอเค no shot title โอเค เฮ้ยนี่น่ารัก เฮ้ยทำไมตัวนี้เป็นสีเหลือง ตัวนี้เป็นสีฟ้าวะแปลกๆ อ่าฮะ เฮ้ย Gecko unstoppable โอเค Journey Bear เว้ยนี่ก็เท่นะ Omen Viper น่ารักมาก น่ารักมากๆ โอ้ my god เฮ้ย อันนี้น่ารัก โอ้โห เฮ้ย สติกเกอร์รอบนี้น่ารักเยอะมากครับทุกคน น่ารักชิบหายเลยรอบเนี้ยโอ้อันนี้คือเท่ อันนี้บอกเลยว่า เป็นหนึ่งอย่างที่ทำให้ Battle Pass อันนี้คุ้มคืออันเนี้ย เทียบมันดูเท่มากอะ แม้มันจะ default นะแต่มันเท่ โอ้ยเหี้ยสติกเกอร์รอบนี้น่ารักจริงว่ะ น่ารักแบบน่ารักจริง Neon vs Jett โอเค นี่เป็นคอน อันนี้ก็เท่อยู่นะ Ghost Banner น่ารัก banner นี้น่ารัก แล้วต่อไปก็เป็นอะไร Epilogue โอเค เอ้ย อันนี้เป็นสีทอง อันนี้จะว่าเท่ดี โอเค อันนี้ก็เป็น Battle Pass คร่าวๆ เต็ม 10 จัดให้สักแบบว่า 7แล้วกันในรอบนี้นะผม มีอะไรนิดๆหน่อยๆที่น่าซื้อพวกสติกเกอร์ แล้วก็ไอเซตปืน Guard Rail เนาะ ก็เต็ม 10 ให้ 7ล้านในรอบนี้นะครับ ต่อไปไปดูหน้า store กันนะผม ซึ่งถ้าต่อไปนี้เราเข้า store เนี่ย อย่างแรกที่เราจะเห็นก็คือเซต kuronami ซึ่งจะซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจัดให้ดู แต่ว่ามันจะมีอีกหนึ่งแท็บครับผม แท็บสำหรับ Outlaw นั่นเองนะครับ ก็ใครที่อยากได้ skin Outlaw ก็สามารถซื้อได้แล้ว skin รอบนี้เป็น skin ธรรมดานะผมสำหรับ Outlaw ก็จะเป็น Eagle เนาะแล้วก็เป็น Prism นั่นเอง ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีได้ พร้อมกับสติกเกอร์ Outlaw Banner Outlaw แล้วก็ Title นั่นเองนะผมมีชื่อว่า Outlaw นั่นเอง แล้วก็มี Buddy Outlaw ด้วย ซึ่งจะใส่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใน Collection ตอนนี้เราเห็น Collection เราก็จะเห็นอะไรแปลกหูแปลกตาเพิ่มขึ้นมาตรง Sniper นั่นเอง ซึ่งนั่นก็คือ Outlaw นะครับผมอันนี้นี่เองเนาะกับ Prism ที่เราซื้อไปกับ Eagle ที่มันมีก็สามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนกันเนาะก็ยังไม่แนะนำให้ซื้อเนาะอันนี้มันธรรมดา skin ธรรมดาในความคิดจัด ยังไม่ต้องไปเสีย 2,300 point เพื่อเสียนี้ก็ได้เก็บไว้ก่อน ไปซื้อ Battle Pass ดีกว่าไม่ค่อยไปซื้อ episode หน้าตามมี skin จริงๆ จังๆ ของมันออกมาก็ได้นะครับผม ส่วน kuronami มีอะไรบ้างหนึ่งเลยมีดนะครับ ก็คือมีสีธรรมดา สีฟ้า สีม่วง สีขาว แล้วก็สีแดงนั่นเองนะครับผม ซึ่งสวยมาก เดี๋ยวเอาไปให้ดูในเกมนะผมสำหรับมีดจะใส่สีม่วงมา Vandal ก็เหมือนกัน สีฟ้า สีม่วง สีขาว แล้วก็สีแดง Vandal จะใส่สีขาวมาพร้อมกับ buddy นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวให้ดูในเกมว่าจะเป็นยังไง แล้วต่อไปก็เป็น Spectre นะครับผมเหมือนกันเลยสีฟ้า อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาสีม่วง หน้าตาสีขาว แล้วอันนี้หน้าตาสีแดงนะครับ ส่วนนี้จะใส่ basic มานะเป็นสีฟ้ามา แล้วสุดท้ายนี้เลย Sheriff อันนี้ก็เป็นสีแดง สีขาว สีม่วง แล้วก็สีฟ้านั่นเองนะครับ ก็ไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่า แต่ละ skin จะมีหน้าตากันเป็นยังไงบ้างนะครับผม แล้วอันนี้ก็จะเป็น banner เนาะให้ดู banner กันซึ่ง banner ในรอบนี้สามารถขยับได้นะ ถ้าทุกคนเห็นดีๆเห็นไหมตรงสายน้ำเนี่ย มันก็จะแบบวุ้ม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 ขึ้นไป แต่ในความคิดจะรู้สึกว่ามันอลังได้มากกว่านี้นิดนึง เพราะเซตนี้มีราคาอยู่ที่ 9,500 Valorant Point หรือตกอยู่ที่ประมาณ 2,700 บาทนะครับ ก็ใครที่คิดจะซื้อก็ลองไปคิดเอาเนาะ 2,700 บาท skin ที่หน้าตาแปลกใหม่ ไม่ซ้ำใคร แล้วก็มี banner ที่ขยับได้มีลูกเล่นตรง buddy เนี่ย จะคุ้มกับเราหรือเปล่า ถ้ายังคิดไม่ได้ เดี๋ยวลองไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ เผื่อจะตัดสินใจง่ายขึ้น ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับผม โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันใน The Range เป็นที่เรียบร้อย และนี่ก็คือเซตปืนทุกอย่างนะครับผมใน episode นี้ที่จะมาในเร็วๆนี้ แต่อย่างแรกเรามาดูมีดกันก่อนดีกว่าเนาะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ เฮียแค่ท่าควักแม่งก็เท่แล้วอะเชี่ย โอ้ my god เฮ้ยเรามาควักเร็วได้ ถ้าเรากด Y รัวๆถ้าเรากด Y เร็วๆนะผมมันก็จะยิ่งหมุนเร็วขึ้น โอ้ย อุ้ยเท่มากเท่มาก อันนี้ก็คือตอนฟันนะครับผม คลิกซ้ายส่วนคลิกขวา โอ้ย โอ้แต่มันไม่ได้ใช้ฝั่งซ้ายใช้พร้อมกันเห็นไหมถ้าคลิกซ้ายนะผมใช้สองมือ แต่ถ้าคลิกขวาก็จะเป็นแค่มือขวา เท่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 ไหนดูซิ คลิกขวาก็มันเส้นเหมือนกันเนาะ ถือว่าเท่ครับเท่เท่เท่โอเค ไปดู Vandal กันเลยดีกว่า Vandal สีขาว kuronami อุ้ยเท่นะ มันเหมือนแบบ warp มาเนาะ อ่าฮะ inspect inspect มีเสียงเพลงด้วยนะครับทุกคน โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ scope นั่นเอง เสียงยิงจะเป็นไง เฮ้ย ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยมันคมมากเลยวะ เฮ้ย feeling แม่งดีจัด โอ้โห เสียงมันแบบ feeling อันนี้คือแบบนุ่มๆแต่แรงอ่ะทุกคน โอ้นุ่มแต่คมอ่ะ เสียงมันแบบ โอ้ satisfying มาก ชอบชอบชอบ โอเค เฮ้ย จัดคงได้อะไรมาสู้ Prime แล้ววะ ไม่เคยคิดว่าจะพูดเลยนะเนี่ย มีอะไรมันดีกว่า Prime แล้วเหรอวะ โอเค มาดู Spectre กันต่อครับผม อันนี้เป็น Spectre อันนี้เป็นสี base นะครับผม สีที่จะได้มากับ skin อันนี้ก็คือ scope ควักปืนเหมือนเดิม เอ้ย อันนี้เปลี่ยนนิดนึง อันนี้ชูมือขึ้นมาหน่อย โอเค ไหน inspect ดู เท่เท่เท่ ผมอยากจะบอกทุกคนไว้นะว่าแต่ละสีเนี่ยตอนเรา inspect ปืนเนี่ยเสียงเพลงมันจะไม่เหมือนกันนะผม สีขาวจะเป็นเพลงหนึ่งสีฟ้าจะเป็นเพลงหนึ่งสีม่วงสีแดงก็จะเป็นคนละเพลงนะผม อันนี้เป็นลูกเล่นเพิ่มเติมขึ้นมานะสำหรับ skin นี้อันไหนลองยิงดูดิ เฮ้ย เฮ้ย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  โหนุ่มนวลแต่แข็งแรง เฮ้ย เชียเอาละเซตนี้แม่ง โอเคครับ ไปดูต่อดีกว่า Marshal อันนี้จะเป็นวิธีควักขึ้นมานะผม อันนี้เป็นสีม่วงไปฟัง inspect กันก่อน โอเค อันนี้ก็จะเป็น buddy นะครับผมของ skin นี้ ไปรอฟังตอนยิงกันดีกว่า Marshal ในความรู้สึกจัดไม่ค่อยอะไรขนาดนั้น แต่ว่าสู้แบบว่า ไอโซเวเลียนไม่ได้เนาะ โซเวเลียนยังโนหนึ่งวะ โอเค not bad not bad อ่ะ ต่อไปครับ สุดท้ายนี้มาดู Sheriff อุ้ย อ๋อ อ๋อ เฮ้ยท่าควงเท่มาก โอเค ไหนลองฟังดูสิ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเสียงของสีดำนะผม ไหนตอน feeling ตอนยิง โอเค Feeling ตอนยิงคือ ได้นะ ได้อยู่นะ โอเคเดี๋ยวจะพาไปดู finisher ในเกมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ก็นี่นะครับ skin ใหม่มีชื่อว่า kuronami โอ้โห เชี่ยโคตรเท่ finisher คือทั้ง map ครับทุกคน แล้วเราสามารถยิงมันได้ด้วยก็จะมี Vandal ต่อไปเป็น Marshal เนาะ มีสีแดงโอ้โหมีโคตรเท่เฮียแม่งเหมือนแบบ เหมือนเบเบ้อะ เชี่ยโคตรเท่นินจาอันนี้สีม่วง Sheriff คือมันจะฝนตกทั่ว map ทุก map ที่เราเล่นนะครับผม แล้ว Spectre อุ้ย Spectre สีขาวสวยมาก เชี่ยต้องซื้อว่ะ เราดู Sheriff กันไปที่เรียบร้อยตอนนี้เรามาดูไฮไลท์ของวันนี้กันเลยดีกว่า ปืนใหม่ Outlaw ซึ่งอันนี้ก็เป็น skin ที่มันมีมานะครับผมที่กำลังขายอยู่ไม่แนะนำให้ซื้อเนาะรอซื้อดีๆทีเดียวเลยดีกว่านะในความคิดจัดในนี่มาดูปืนกันก่อนดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น Outlaw นั่นเองนะผมมีกระสุน2/10อันนี้ก็จะเป็น buddy เนาะ scope เร็วเท่า Marshal ไหมช้ากว่า Marshal นิดนึง ความเร็วตอนวิ่ง ช้ากว่า Marshal นิดนึงนะครับผมความเร็วจะอยู่ที่ 80% เนาะ เฮ้ย โอเค อุ้ย แป๊บนึงจะขอปิดอินเนี่ยเลยอ่ะ Infinite Ammo ปิดไงวะ นี่ โอเคแล้วเปิด Armor Bot อะ ปิด Armor Bot เพราะว่านี่ Body Shot ตอนนี้นัดหนึ่งตายใช่ไหม โอ้ และนี่ก็จะเป็นท่า reload หนึ่งนัดยิงได้เลยปะวะ อ๋อไม่ได้ ถ้าสมมติเรายิงแค่นัดเดียวจะ reload ได้ไหมไหนลองสิ เฮ้ยก็ reload แค่นัดเดียวโอเค อุ้ยตึงอยู่ตึงอยู่ไหนไปดู damage กันก่อนดีกว่าครับ เปิด Infinite Ammo กับมัน อ้าวไอตัว bot แบบเอา อ๋อเอา bot เอามันมานี่โอเค ยิงหัว238ยิงตัว140ยิงขา119แล้วถ้ายิงทะลุอะ 93หัว134ก็คือยิงได้นะครับทุกคนยิงทะลุได้เนาะ คือยิงทะลุได้แล้วมี damage แต่ถ้าสมมติเราเปิด bot มี armor แล้วเราจะยิงทะลุได้ไหมอันนี้กี่ตัว2ตัว มีตัวไหนเลี้ยงเยอะๆไหมอ่ะอันนี้แล้วกันรอนะ2ตัวครับ อุ้ยหาย2เฮ้ย มันมีมากกว่านี้ป่ะอันนี้ได้ป่ะอันนี้ได้ป่ะ3ตัว3ตัวได้ไหม ไม่ได้ดาวน์ อุ้ยแต่ปืนแรงนะครับเนี่ย feeling เหมือน Marshal ที่ตอน flick ช้ากว่าครับทุกคน Marshal มันเร็วกว่าเยอะเลย แล้ว Marshal มัน no scope ได้ใช่ไหม คม เฮ้ย ปืนนี้มัน no scope ได้ไหมNo scope ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เนาะ สมมติใช้เป้า dot อะ โอเคตอนนี้เรามีเป้า dot เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยลองดูกันครับNo scope ไม่แม่นนะครับทุกคน ความเป๋มีเยอะ เป๋เยอะอยู่ เป๋เยอะมาก เอียงทุกนัดเนาะคือไม่ตรงเท่า Marshal เนาะเพราะ Marshal เราเนี่ยคือแบบ ตรงตรงตรง คือแบบ no scope ระยะนี้ก็ยังไงก็โดนเนาะ Marshal โอเคก็มีความแตกต่างนิดนึง2นัด เฮ้ยแต่มันรู้สึกว่ามันอยู่นะเว้ย แต่คือยังไงก็ต้องหวังพึ่ง scope นะครับปืนเนี้ย นอกจากว่าระยะใกล้เนี่ยไหนลองระยะใกล้ อ๋อระยะใกล้ตรงตรง ต้องใกล้เนาะใกล้แบบใกล้มากๆอ่ะ ใกล้บางทีก็ไม่โดนแล้วมันก็มีแบบว่า error ของมันอยู่ เฮ้ยโอเคโอเค มันจะว่า ราคา 2,400ยังไงก็น่าจะมีคนเล่นเนาะ พวกแบบว่าลาว3โบนัสอะลาวโบนัสน่าจะเห็นเยอะอยู่ มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ ลาว half buy ก็อาจจะมีสิทธิ์เห็นเยอะอยู่แต่ว่าให้ถ้าเทียบกับ Marshal เนี่ย เพราะถ้า body shot อะใช่ไหม เรา half buy หรือว่าเราโบนัสอีกฝั่งมันก็ซื้อเกราะเต็ม ยิงนัดเดียวเข้า body มันก็ไม่ตายใช่ปะ แล้วเราก็ต้องยิงอีกนัดหนึ่งหรือว่าใช้อีกปืนหนึ่งยิง ส่วน Marshal ก็เหมือนกัน ยิงหนึ่งนัดเข้า body ไม่ตาย เฮ้ย Marshal อยู่ไหน ไม่ตาย ไม่ไงเราก็ต้องสับอีกนัดหนึ่งแต่ถ้ายิงเข้าหัวก็ตาย อันนี้ก็ต้องลองไปดูแหละครับ คือมันแล้วแต่คนแล้วเนี่ยว่า ยังไงเนาะส่วนตัวจัดก็อาจจะลองใช้ สัก 2-3 เกม แต่ถ้าฉันไม่ชอบขึ้นมาก็ น่าจะ Marshal เหมือนเดิมอ่ะ เพราะว่า 2,400 กับ 950 อ่ะ 950 ยังไงก็คุ้มกว่า แต่แค่damage อันนี้มันเยอะดีเลยแต่มันยิงได้แค่2นัด แล้วต้อง reload ก็ต้องลองไปดูครับว่า ยังไงดีเนาะ ไม่เหมือน Headhunter เลยทุกคน คือเหมือนได้ inspiration มาจาก PUBG อ่ะ ปืนตัวเนี้ย <laughs> ไม่เหมือนปืน PUBG เลยอ่ะ โอเค ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะผม ทุกคนคิดยังไงครับ ปืน Outlaw ในรอบนี้ก็ลองพิมพ์มากันในคอมเมนต์ได้นะครับผม และใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันให้ด้วย เราไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ